หมอที่คลินิกเวชกรรมครับผมสีนารีเวาแผ่นเอ็ก่อแผ่นอันตราซาวเอ็กซ์เรียนอันต้าซาวออกมามันจะเป็นถุงน้ำหนึ่งเซนแล้วก็เนื้องอกไม่มีก็จะมีพ,มพันผื่นนานหน,หน่อยหนึ่งครับผมก็รอผ,ผลมะเร็งปากมาืลูกน,นออโอเคเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยอย่างละสามเซนหมดเลยถูกต้องไหมครับใช่ค่ะสภาพหลังที่มันยุบลงไปเยอะแล้วเนี่ยมีมีมีมมมภาพไหมครับ อ่ามีค่ะมีแผ่นแผ่นเอ็กซ์เรย์ตัซา,าวอยู่พี่ก็จะใช้บริการไปอย่างนี้ไปเรือ่อยๆอ่าอันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออย่างนี้พี่โดยเบื้องต้นนะครับคือมันผมอมองเห็นว่ามันจะเกิดประโยชน์กับคนอื่นได้ด้วยเพราะว่าบางครั้งอะพี่มันจะมีคนเขาไม่มั่นใจนะครับอือแต่ทีเนี้ยถ้าพี่ส่งมาได้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับ อ่าเหมือนวันเนี้ยถ้าผมไม่อธิบายอะไรให้พี่ดูเลยเนี่ยหรือไม่มีรีวิวให้พี่ดูเลยวันหนึ่งพี่อาจจะไม่ซื้อก็ได้ในตอนแรกครับใช่นแมก็คือหาวิธีแล้วไงพี่ก็ไปหาคลินิกโน่นคลินิกนี่ใช่ยาก,กับหมอนั้นหมอน,นี่มาแล้วมันก็คืออาการมันไม่โอเคเลยอะ่ะครับม,มันก็จะมีเหมือนเหมือนเราจะอาเจียนเหมือนเราเปวดแสบปวดร้อนในช่องท้องจะมามาคือป,ประมาณสักตั้งแต่มันได้สี่ห้าเดือนมาแล้วก็คือไม่หายกทสี่หนึ่งอะไร,รประมาณนี้ แล้วคุณดูรีวิวในในโทรศัพท์แล้วตัดสินใจแล้วเออมันหมดวิธีทางแล้วยังไงก็เห็นยาอะไรก็ไม่มีประโยชน์แล้วใช่ใช่นี่ใช่นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมต้องการเพราะว่าถ้าไม่มีรีวิวเนี่ยคนอีกจํานวนมากเขาก็จะขาดโอกาสนะครับเนาะในลําไส้พี่ก็จะมีเหมือนจะเป็นแผลนะเหมือนพี่จะถ่ายเลี้ยวตลอดเวลามาเป็นสิบสิบยี่สิบปีอ่ะแต่ก็หายแล้วแต่ก็หายแล้วแต่ทีนี้มาเนี่ยก็ก็ ที่กินที่พี่สั่งก็คือดูเรื่องที่อ่าคุณภาพของแล้วก็ครับผมอ่าของของสีฟ้าเนี่ยมันเหมือนจะตรงกับเรานะมันเจ็บอยู่ตลอดเวลามันไม่หายครับผมก็ดีได้สองกระปุกมาก็ดีขึ้นเริ่มถ่ายปกติอะไรครับ <Apple. S 2> มันก็โอเคอะ่ะมันโอเคต้องใ่ก็คือไปหาหมอนูน่นหมอนี่มามันก็มันมีแต่ภาพเดียวเดียวกันเหมือน oh. เหมือนกับว่าหมอสาวให้คือการันตีว่ามีละ เนี่ย<ด>คุณมีนะถุงน้ําในมลังไข่เนี่ยมาก็สามเซนแล้วนะ<ด>แล้วก็อ่าเนื้องอกในมดลูกนะสามเซนแต่ไม่เมียนไม่ไม่เป็นไรหรอกยังไม่ผ่าไม่ต้องผ่าแต่อาการที่เราเรจ็บมันทรมานเนี่ยมันมันบอกได้ว่าสามเซนก็ต้องผ่าแล้วนะแต่ว่าหมอเขาก็ไม่อยากจะผ่าให้อะได้ได้ที่ก็ไปทุกน่นนี่เพราะว่าเนาะมันมัน,มนเอกสารมันเยอะอะก็คือเราไม่ใส่ใจด้วยความที่เราไม่สบายแล้วไม่ ไปหาคนโน้นก็มาเหมือนเดิมไปหาหมอคนนี้ก็มาเหมือนเดิมมันมีจะเหมือนเดิมทุกอยาก่างก็เลยไม่ได้เก็บอข้อมูลไว้อ่านข้อมูลไว้เลยเพื่อจะจะกายหาว่าเออเราจะกินอะไรดีมันถึงจะอะไรอย่างเงี้ยครับผมมาแต่แต่เมื่อคืนที่ไปหาคุณหมอสุนตินาเรเวสมานี่มันมันรู้สึกว่ามันมีความสบายใจแล้วก็ครับผม ดีมากเลยเขาบอกว่าถุงน้ําในรังไข่มันจะมีแค่เซนเดียวไม่จําเป็นต้องผ่าแ้ะเพราะว่ามันจะเป็นถุงใสๆนะมันมันไม่มีอันตรายหรอกมันเป็นแค่ถุงใสๆแล้วก็เนื้องอกในมดลูกมันไม่มีนะมันมีแต่แค่ผนังผนังมดลูกมันหย่อนแล้วมันเป็นมันจะเป็นเหมือนพังผืดเรื่องพังผืดอะเซ็นทินช่วยไม่ได้ครับเนาะค่ะใช่มันต้องผ่าตัดมันต้องต้องผ่าตัดแ่หมอเขาก็บอกว่ามันไม่ไม่พอที่จะผ่าตัดหรอก ดูอาการ,รไปสะก่อนอะไรประมาณเนี้นะ